修正白帝拳。
天差残月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave souls เช่นเคย อ่ะและแน่นอนครับตอนนี้อิชิดะผมกลายเป็นเวลม่วงไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆเกี่ยวกับ เวลม่วงให้ฟังนะ อันดับแรกเลย การเป็นเวลม่วงเราต้องมี 5/5 ครับ นั่นก็คือได้อิชิดะมา 5 ตัว นะ หรือไม่ก็เราใช้ลูกไฟเบิกประมาณนั้นฮะ ลูกไฟมันก็แบบจะได้จากแพ็กเกจเติมเงิน ราคาแพงหน่อย นะฮะแล้วก็ที่สำคัญต้อง มีเป็นเวลแดงหรือว่าอัพน้ำหอมให้เป็น 10 10 10 นะฮะ อย่างต่ำถึงจะเป็นเวลม่วงได้ แล้วก็ต้องอัพเนี่ยเปิดช่องเบิกเนตรทุกอันให้บวก10ทั้งหมด นะฮะถึงจะเป็นเวลม่วงได้ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาอธิบายแบบละเอียดเกี่ยวกับการเป็นเวลม่วงนะ แต่ ผมจะ พาทุกคน ไปเบิกเนตรครับ ตามหา SP 3ดาวกัน เพราะตอนนี้สิ่งที่ผมได้คือCritical 500 หรือว่า 2 ดาวเท่านั้นนะ <coughs> เดี๋ยวจะคำนวณก่อน การเบิกแต่ละครั้งครับใช้ 20,000 ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่160,000เบิกได้ 8 ครั้ง แล้วก็มีอยู่ 1 ตัว ตัวที่เกินมาสามารถนำไปเบิกได้เช่นกัน ซึ่งผมสามารถเบิกได้ 9 ครั้งครับ แล้วแต่เราจะได้อะไรนะ <coughs> แล้วมันก็ไม่ใช่ว่า จะได้กันง่ายๆนะ ทุกคนเข้าใจไหม เพราะสิ่งที่มันมีอ่ะคือมันเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็น เลือด โจมตี ป้องกัน Critical SP 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาวฮะ โอ้โห เราต้องคือเอา1ใน15อันนี้ฮะ สุ่ม1สุ่มให้ได้คือ1ใน15นั่นก็คือ SP 3 ดาวฮะ โอกาสได้คือมันค่อนข้างที่จะ น้อยนะ แต่ว่า เดี๋ยวเราไปสุ่มกัน โอเค 20,000 ครั้งที่1ครับ จัดไป โมทนาสาธุครับ พลังแห่งการโมทนาสาธุ SP 3ดาวจงมาเถอะเพียงหยุด ป้องกัน1ดาวครับ ยังไม่ใช่ครับ กลับไปใช้ Critical 500 ดีกว่า โอเค การสุ่มเสี่ยงครั้งที่2 <sighs> มันค่อนข้างหายากนะไอ้แต้มเนี่ยเพราะว่ามัน เราต้องขายตัวละครฮะ โอเคครั้งที่2จัดไป SP 3ดาวจงมาสาธุอ๋อ ATK ATK 2ดาวฮะ ไม่ใช่เราไม่ใช่สายโจมตีฮะ เราเป็นสาย SP ฮะ ครั้งที่3มาลุ้นพร้อมกันครับ SP 3ดาว จงมา เอาแล้วนะทุกคนพร้อมยัง ปึ๊บปึ๊บ ATK โอ้ยเลือด3ดาว อิชระไม่ใช่ตัวที่ต้องการเลือดอะเราคิดที่ข้อเหมือนเดิมอะดีแล้ว อันนี้คือได้3ดาวแล้วฮะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ พลังที่เราอยากได้อะ อันนี้เรียกว่าคุณสมบัติพิเศษนะ สุ่มความสามารถพิเศษ โอเค C ครั้งที่4หรือเปล่าวะ 4แหละมา ลุ้นแบบสิ้นหวังไว้พร้อมกันครับ เอาแล้วนะผมจะกดแล้วนะปั๊บปั๊บ ป้องกัน1ดาวมาบ่อยจัง ผมก็ยังยืนยันอยู่ที่ critical 2ดาวนะฮะ มา SP หรือสีม่วง3ดาวครับ SP หรือสีม่วง3ดาวเท่านั้น โอ้โห critical 3ดาว critical อ่ะเป็นหนึ่งในพลังโจมตีที่ควบคู่กันนะฮะ คือเอาไปใช้ได้ทั้ง ATK หรือว่า SP เลย คือถ้าเราไม่ได้ไอ้2อันเนี้ยเราได้ critical อ่ะก็ถือว่าคุ้มฮะแต่ว่าผม อยากได้เป็น SP 3ดาวมากกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกัน โอเค จัดไป เดี๋ยวครั้งนี้ลองไม่กดดีกว่าลองให้มันหยุดเองดีกว่ามันจะลงแบบอีล็อกไหนนะ ปึ๊บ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 เลือดเลือดอ้อยไม่เอาเว้ย จะไปที่ critical ดีกว่า <coughs> มา3ครั้งสุดท้าย ปั๊บ ปั๊บอ๋อ ATK 1ดาวไม่ใช่ฮะ โอ้ยากจริง การที่จะสุ่มพลังแฝงไอ้ความสามารถพิเศษให้มันตรงกับพลังของเรามันยากจริงๆนะยากมากเลยดูจากคลิปนี้เป็นตัวอย่างเลยฮะยากจริงๆครั้งรองสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้ายเราใช้อิชิดะหรือว่าตัวเกินเป็นตัวสุ่ม อ๋อป้องกัน1ดาวหุ้ยมาโคตรบ่อยอ่ะป้องกัน1ดาวอ่ะ มาบ่อยจริง ก็จะใช้เป็น critical แต่ว่า critical เนี่ยก็คือแบบโอเคแล้วนะไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันแบบดีละแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ SP 3ดาวนั่นแหละฮะให้มันตรงสาย โอเค ครั้งสุดท้ายครับ ได้ไหม ครั้งนี้ผมจะหลับตากดนะ1 2 3อ๋ออะไรกันเนี่ย ครั้งสุดท้ายก็ไม่ออกอ๋อ โคตรเจ็บอ๋อ อ๋อ เจ็บจริง สิ้นหวัง เสียงแห่งความสิ้นหวังครับ โอ้ยเก็บยากด้วยนะ แล้วเดี๋ยวแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวผมก็เก็บมาเปิดใหม่เพราะว่าใน ID เนี่ยมันเป็น ID รองฮะซึ่ง ID หลักผมก็มีหลายตัวละ ID หลักมีเวลม่วงหลายตัวแล้วก็เบิกได้แบบตรงจุดเยอะเลยแต่ว่าอันเนี้ย ID รองเวลม่วงตัวแรก แต่ยังเบิกไม่ตรงจุดแต่ว่า critical ก็ถือว่าดีนะโอเคอยู่ critical ก็คือความสามารถพิเศษพลังโจมตีควบคู่อะไรประมาณนี้ฮะพลังแฝงหรือว่าพลังกระจาย บางครั้งเราไปเล่นอย่าง raid boss นะฮะ raid boss นะฮะ ยกตัวอย่างนะ raid boss อ่ะมันจะมี ระเบิดเวลาที่ว่าเราต้องรีบตีมันให้หมดก่อนที่ว่ามัน จะระเบิดอ่ะ การเอา critical ไปตีอันนี้ถือว่าดีนะเพราะมันเป็นพลังแบบกระจายแล้วมันทำให้ ตีระเบิดเวลาได้เยอะเยอะกว่าเดิม โอเค สงสัยต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่มีพลังไปเบิกละ เดี๋ยวยังไงถ้ารอบหน้า ได้มาเยอะๆอีกเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาสุ่มกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ